พื้นฐานพระอภิธรรม ตอนที่ หกสิบสาม ที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
และขณะนี้ค่ะแม้ว่าจิตเกิดดับโดยที่เรายังไม่มีการประจักษ์แจ้งเลยถ้าขณะนั้นไม่ใช่วิปัสสนาญาณะ ก็จะไม่ใช่ขณะที่กำลังประจักษ์แจ้งลักษณะของจิต แต่ว่าสามารถที่จะเข้าใจได้นะคะว่าที่จิตเกิดและก็เราสามารถจะรู้ได้ก็เพราะเหตุว่าแม้จิตขณะก่อนดับไปแล้วก็เป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดสืบต่อทำให้สามารถที่จะรู้ได้ว่าอาการที่ปรากฏก็คือการเกิดดับสืบต่อของจิต ใครจะยับยั้งจิตว่าจิตนี้เกิดแล้วดับไปแล้วไม่ให้มีจิตเกิดสืบต่อไม่ได้เลย เพราะเหตุว่าจิตทุกขณะเป็นอนันตระปัจจัยหมายความว่าสภาพของธรรมะแต่ละอย่างเนี่ยค่ะก็มีปัจจัยในตัวของสภาพธรรมะนั้นแต่ละอย่างซึ่งต่างๆกันไปสำหรับจิตและเจตสิกเนี่ยค่ะเป็นอนันตระปัจจัยคือทันทีที่จิตเจตสิกดับ ปราดไปแล้วเนี่ยนะคะก็จะเป็นปัจจัยให้จิตเจตสิกขณะต่อไปเกิดขึ้นอีกเพราะเป็นอย่างนี้นะคะเกิดดับสืบต่อจึงเป็นอาการที่ปรากฏให้รู้ได้ว่าขณะนี้มีจิตจิตที่ไม่มีอนันตระปัจจัยหรือไม่มีปัจจัยใดๆอีกเลยก็คือจุติจิตของพระอรหันต์ซึ่งไม่เป็นปัจจัยที่จะให้เกิด ในภพชาติต่อไป และสำหรับปทัฏฐานะนะคะเหตุใกล้ให้เกิดถ้าไม่มีเจตสิกจิตเกิดได้ไหมคะ ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นจิตจึงมีเจตสิกเป็นเหตุใกล้และในภูมิที่มีขันธ์ห้าเนี่ยค่ะก็จะมีรูปเป็นเหตุใกล้ให้เกิดด้วยเพราะว่าจิตต้องเกิดที่รูปจิตจะเกิดนอกรูปหรือว่าปราศจากรูปไม่ได้เลยไม่ใช่ไปล่องลอยตามที่ไหนได้นะคะแต่ว่าในภูมิที่มีขันธ์ห้าซึ่งมีรูปจิตจะต้องเกิดที่รูป เพราะฉะนั้นจิตจึงมีนามรูปเป็นเหตุใกล้ให้เกิดนามก็คือเจตสิก ส่วนรูปในภูมิที่มีขันธ์ห้านะคะ จิตทุกประเภทต้องเกิดที่รูปหนึ่งรูปใดซึ่งรูปซึ่งเป็นที่เกิดของจิตเนี่ยค่ะจะมีหกรูป นี่ก็คือการที่เราจะเข้าใจว่าเราเข้าใจหรือเปล่าพอพูดถึงลัคนาที่จตุกะหรือเราไปจำชื่อไว้เท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าเราเข้าใจก็ต้องอยู่ครบในลัคนาที่จตุกะของจิต
ขอกราบเรียนถาม คือผมฟังการบรรยายของท่านอาจารย์ทางวิทยุเมื่อ เร็วๆนี้ครับว่า สานุสามเณรเนี่ยถูกยักษ์เข้าสิงเนี่ยนะครับ แล้วอาจารย์ก็บอกว่าขณะนั้นน่ะสานุสามเณรเนี่ยมีจิตอ่อนมาก หมายความว่าจิตของสานุสามเณรก็ยังอยู่แต่ก็มีจิตของ ยักษ์เนี่ยมาข่ม จิตของสานุสามเณรไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมครับยังอยู่
ค่ะ เพราะว่าอาการที่ปรากฏนะคะ คือเกิดดับสืบต่อ ตามปัจจัยซึ่งเป็นอนันตระปัจจัย
ครับ
ไม่ใช่จุติจิตของพระอรหันต์ เมื่อจิตขณะใดดับไปนะคะ ต้องมีจิตขณะต่อไปเกิดสืบต่อ
ก็แสดงว่าสานุสามเณรจิตก็ยังอยู่ที่รูปอยู่ใช่ไหม
หายไปไม่ได้ค่ะมีปัจจัยที่จะต้องเกิดดับสืบต่ออยู่เรื่อยๆ
อ๋อครับ จิตที่มาข่มนี่เขามาอาศัยรูปของสานุสามเณรใช่ไหมฮะเขาก็
ค่ะ สานุสามเณรไม่รู้สึกตัวเลยใช่ไหมคะ
หรือว่า ครับไม่รู้
ค่ะ ค่ะ แต่อาการที่คนอื่นเห็นเนี่ยค่ะ ก็เป็นอาการที่จิตอื่นสามารถที่จะเป็นปัจจัยทำให้เกิดรูปนั้นๆได้
สานุสามเณรก็คงจะสลบในตอนนั้นคือไม่รู้สึกตัวงั้นก็มีจิตบุคคลอื่นที่สามารถเป็นปัจจัยให้แสดงกิริยาอาการอย่างนั้นได้ครับ
ค่ะ เพราะว่าจิตของสามเณรนั้นยังต้องมีอยู่แน่นอนนะคะ แต่เราจะเห็นได้ว่า กำลังของจิตเนี่ยค่ะ สามารถที่จะทำให้รูปเกิดขึ้นได้ อย่างแค่เราเดินไปที่ประตูเราไม่ต้องใช้มือเปิดเลยใช่ไหมคะ ประตูนั้นก็ยังเปิดได้ นี่ก็แสดงเห็นว่าณสมัยนี้เนี่ยเราก็ยังเห็นสิ่งซึ่งเป็นการกระทำ ไม่ใช่ด้วยกำลังของจิตด้วยซ้ำไปนะคะ เพียงแต่ว่าผู้ที่สามารถที่จะทำสิ่งที่เราเห็นดูเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะทำได้นะคะ ประตูเปิดเองปิดเองพวกนี้ค่ะ ก็ยังเป็นจิตของผู้ที่ยังมีกิเลส ไม่ใช่เป็นผู้ที่มีความเข้าใจในเรื่องของธรรมะเลยนะคะ ก็ยังสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ที่มีพลังจิตก็สามารถที่จะทำให้รูปเกิดได้ และพลังของจิตเนี่ยก็ตามกำลังของสภาพของจิตด้วย ถ้าเป็นสภาพของจิตที่มั่นคงสงบถึงระดับของฌานจิต ถึงขั้นรูปฌานอรูปฌาน และก็ยังสามารถที่จะมีวสีความแคล่วคล่อง สามารถที่จะกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริง แต่ต้องมีเหตุที่สมควร ไม่ใช่ว่าไม่มีความที่จิตสงบ แล้วก็จะสามารถที่จะไปทำอย่างนั้นได้ แต่กำลังของสมาธิก็มีพอสมควร แต่ก็ยังไม่ใช่สัมมาสมาธิถ้าไม่เกิดกับกุศลจิต เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าสมาธิในการสามารถที่จะกระทำให้เกิดรูปต่างๆได้ แต่ที่จะไปทำให้จิตนั้นเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
ท่านอาจารย์บอกว่าวิญญาณเนี่ยล่องลอยไม่ได้ผิดผมเข้าใจเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
แต่ทำไมไอ้วิญญาณหรือจิตของยักษ์เนี่ยจึงมาอยู่ที่จิตของสานุสามเณรได้
ไม่ได้อยู่ค่ะใช้คำว่าสิงไม่ได้หมายความว่าอยู่
อ๋อ
ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเข้าไปอยู่เลยเข้าไปไม่ได้ค่ะ
แล้ว แล้วหมายถึงยังไงฮะหมายถึงยังไงครับที่ว่ามาสิงเนี่ยหรือว่ามาแสดงอิทธิพลยังไงอะไร
ค่ะ ค่ะ ขอย้อนไปถึงสมัยพุทธกาลนะคะ ถ้ามีอิทธิปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเนี่ย ใครทำ
จิตทำเยอะ
ค่ะ จิตที่มีพลังที่สามารถจะทำได้นะคะ
ครับผมครับ
ขั้นหนึ่ง ทีนี้คนยุคนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างไหม
ไม่ได้ครับ
ที่ดูเหมือนปาฏิหาริย์หรืออิทธิ เดินใกล้ๆประตูไม่ต้องเปิดประตูเปิดเอง
ไม่ได้ เพราะนั่นก็มีเครื่องเครื่องยนต์นะ
ค่ะ นี่แสดงถึงจิตที่ไม่ถึงระดับของผู้ที่มีความสงบขั้นฌานยังทำได้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นให้เห็นพลังของจิตหรือกำลังของจิตหรือสมาธิขั้นต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้เกิดรูปได้ตามกำลังระดับต่างๆ ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่ใช่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไปแสดงอิทธิปาฏิหาริย์อย่างพระองค์ได้ อย่างได้ก็มีเหมือนกัน ที่คนอื่นพอจะกระทำได้แต่ก็ไม่เท่า เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าจิตเป็นใหญ่เป็นประธานจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้ามีจิตระดับหนึ่งซึ่งสามารถจะทำให้รูปเกิดขึ้นได้ โดยจิตของยักษ์ต้องเกิดที่รูปของยักษ์จะออกไปนอกรูปไม่ได้เลย จิตของสานุสามเณรก็ต้องเกิดที่รูปของสานุสามเณร แต่คนที่นอนหลับเราเนี่ยนะคะ ซึ่งไม่มีอิทธิปาฏิหาริย์ไม่มีกำลังของสมาธิ จะไปจับรูปนั้นให้บิดนะคะ ให้ยกมือยกเท้าเราทำได้ไหมคะ คนนั้นกำลังนอนหลับ ลองสิคะ เดี๋ยวนี้ลองก็ได้ค่ะ คนไหนนั่งเฉยๆ คุณรบลองไปจับมือก็ให้ชูขึ้นเนี่ยได้ไหมคะ
โอ้ถ้าเราไปจับได้ฮะ
ค่ะ นั่นสิคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้นะคะว่า
ครับ
คนที่เขานอนหลับสนิท ก็ยังมีผู้ที่ไปจับทำให้ แขนขาเขางอเกร็งหรือสั่นหรืออะไรก็แล้วแต่ได้ แต่ถ้าคนนั้นมีพลังจิตซึ่งไม่ต้องใช้มือ เหมือนอย่างเราเดินไปที่ประตูเนี่ยเราไม่ต้องเปิดประตู แต่ประตูก็เปิดได้
ครับครับ
นั่นระดับของจิตที่ไม่ได้สงบเลย ไม่ได้รู้เรื่องของธรรมะเลยนะคะเพียงแต่เข้าใจเรื่องวิชาการทางโลก
ครับ
ก็สามารถที่จะกระทำสิ่งซึ่งคนที่ไม่รู้เลยอาจจะเห็นว่าเป็นอิทธิปาฏิหาริย์ อย่างคนที่ไม่เคยเห็นไฟ และมีไม้ขีดไฟไปขีดไฟขึ้นมาเขาก็ตกใจละ ทำไฟขึ้นมาได้ยังไง นั่นก็แสดงให้เห็นถึงทุกอย่างนะคะที่จะเกิดขึ้นต้องมีเหตุปัจจัย เพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะรู้หรือสามารถที่จะเข้าใจได้ระดับไหน แต่ที่เราสามารถที่จะเข้าใจได้นะคะ ก็คือตามพระธรรมที่ทรงแสดง ให้เราค่อยๆพิจารณาให้ค่อยๆพิสูจน์ว่าเป็นความจริงอย่างนั้นหรือไม่ เช่นจิตเป็นธาตุรู้เป็นสภาพรู้นะคะ เกิดเมื่อมีเหตุปัจจัย เมื่อทำกิจของจิตนั้นแล้วดับไปทันทีเร็วมาก เนี่ยค่ะ เราก็จะค่อยๆศึกษาค่อยๆเห็นความต่างของจิตขณะที่หลับสนิท และก็จิตขณะที่เห็น จิตขณะที่เป็นกุศลอกุศล จิตที่ทำกุศลกรรม อกุศลกรรม ต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็ค่อยๆเข้าใจขึ้น สำหรับการทบทวนที่จะให้เข้าใจธรรมะนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนขณะไหนก็ตามนะคะ ให้ทราบว่าขณะนี้เป็นธรรมะทั้งหมด ที่ลืมไม่ได้ก็คือว่าขณะนี้ไม่ว่าเราจะพูดเรื่องกุศลก็มีในขณะนี้นะคะ อกุศลก็มี วิบาก คือผลของกุศลและอกุศล ขณะนี้ก็มี กิริยาก็มี นี่คือการที่เราจะไม่ลืมนะคะไม่ใช่ว่าเราฟังเรื่องชาติสี่แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ลืม แต่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนขณะไหนค่ะ สิ่งที่เป็นธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังก็คือในขณะนี้ทั้งหมด อย่างเรื่องตา ขณะนี้ก็มี หู จมูก ลิ้น กายใจ มีหมด ทุกอย่างที่มีแสดงไว้ในพระธรรมที่เป็นพระไตรปิฎกนี่นะคะ เป็นเรื่องของสภาพธรรมะที่มีในขณะนี้เอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทบทวนในเรื่องของชาติขณะนี้มีทั้งกุศล อกุศล วิบาก กิริยา พูดอย่างนี้เตือน แต่ว่าความละเอียดก็คือสามารถที่จะรู้ได้เองนะคะ หลังจากที่ฟังแล้วว่าขณะไหนจิตไหนเป็นชาติอะไร เพราะว่ามีทั้งสี่ใช่ไหมคะ กุศลก็มี อกุศลก็มี วิบากก็มี กิริยาก็มี แต่ต้องละเอียดที่จะรู้ว่าแต่ละขณะจิตเนี่ยค่ะ เกิดดับเร็วมากเพราะฉะนั้นเราจะพูดรวมๆโดยที่ว่าไม่เจาะจงว่าขณะไหนเป็นกุศล ขณะไหนเป็นอกุศล ขณะไหนเป็นวิบาก ขณะไหนเป็นกิริยา ก็แสดงว่าเรายังไม่มีความที่จะเข้าใจสภาพธรรมะตามความเป็นจริงว่า สักขณะหนึ่งนะคะ ก็ต่างกันหลากหลาย โดยที่ว่ามีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ใช่เรา ขณะนี้ที่ทุกคนกำลังเห็นได้ยินนะคะ และอยู่ที่นี่ เป็นกามาวจระจิตใช้คำว่าเป็นจิตระดับ ขั้นต้นเลยนะคะ คือเป็นกามภูมิ ยังไม่ใช่เป็นจิตระดับขั้นสูงกว่านี้ ทั้งวันทุกวันเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นจิตในระดับนี้ จนกว่าเราจะมีความเข้าใจ และมีเหตุเพียงพอที่จะทำให้จิตขั้นอื่นหรือภูมิอื่นเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็แน่ใจได้นะคะ ว่าเป็นกามภูมิทั้งหมด เป็นกามาวจระจิต และก็โดยชาติก็มีทั้งสี่ชาติ ถ้าพูดถึงโดยเหตุเป็นปรมัตถธรรมทั้งหมดที่เรากล่าวนะคะ ใช้คำว่าปรมัตถธรรมเพราะเหตุว่าไม่ใช่เราไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ แปลว่าเป็นธรรมะที่มีจริง ซึ่งใครก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงลักษณะของสภาพธรรมะนั้นได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงธรรมะอะไรกลับไปที่เป็นจิตหรือเป็นเจตสิกหรือเป็นรูป นั่นคือความเข้าใจของเราเริ่มที่จะหยั่งลงถึงความเป็นอนัตตาซึ่งกว่าจะประจักษ์ลักษณะที่เป็นอนัตตาได้นะคะ ต้องสะสมความเข้าใจถูก ความเห็นถูกในลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ แล้วเราก็ได้ยินซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกระทั่งสามารถที่จะถึงลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละลักษณะได้ แต่ก็มาจากการฟังและการเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดโดยเหตุเนี่ยค่ะก็ขอทบทวนด้วยคำถามว่าเป็นปรมัตถธรรมอะไร
เจตสิกปรมัตถ์ค่ะ
เจตสิกปรมัตถ์ค่ะนี่ก็แสดงว่าเข้าใจแล้วว่าเหตุหมายความถึงสภาพธรรมะหกอย่างถ้ากล่าวโดยนัยยะของเหตุหกนะคะก็คือโลภะเจตสิก เป็นโลภะเหตุโทสะเจตสิกเป็นโทสะเหตุโมหะเจตสิกเป็นโมหะเหตุอโลภะเจตสิก ก็เป็นอโลภะเหตุนะคะอโทสะเจตสิกก็เป็นอโทสะเหตุอโมหะเจตสิกก็เป็นอโมหะเหตุและก็อีกชื่อหนึ่งของอโมหะก็คือปัญญา เพราะฉะนั้นก็จะมีจิตต่างกันเป็นสองประเภทคือจิตที่มีเหตุเกิดร่วมด้วยก็มี และจิตที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยก็มีและก็ความจริงก็คือขณะนี้อีกนั่นแหละ คือจะไม่พ้นจากชีวิตประจำวันเลยนะคะไม่ว่าจะแสดงธรรมะโดยนัยยะประการใดก็ตามก็คือสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้คือมีจิตที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยและมีจิตที่มีเหตุเกิดร่วมด้วยซึ่งเราจะต้องเข้าใจละเอียดขึ้นนะคะว่าขณะไหนเป็นจิตที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยขณะไหนเป็นจิตที่มีเหตุเกิดร่วมด้วย แต่ถ้าจะพิจารณาถึงเหตุนะคะ เมื่อเหตุได้แก่เจตสิกหกดวง โลภะเป็นเหตุหนึ่งโทสะเป็นเหตุหนึ่งโมหะเป็นเหตุหนึ่งทางฝ่ายอกุศล ซึ่งทางฝ่ายดีก็จะตรงกันข้ามเลยอะโลภะขณะที่ไม่ติดข้องนะคะอะโทสะขณะที่ไม่ขุ่นเคืองใจไม่โกรธอะโมหะขณะที่ไม่มีความหลง ต้องเป็นฝ่ายโสภณเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นจิตที่มีเหตุเกิดร่วมด้วยกับจิตที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยเพียงขั้นต้นลองพิจารณาว่าจิตประเภทไหนจะมีกำลังมากกว่ากัน มีจิตสองประเภทนะคะประเภทหนึ่งไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยเลยสักเหตุเดียวโลภะก็ไม่มีโทสะก็ไม่มีโมหะก็ไม่มีอะโลภะอะโทสะอะโมหะไม่มีเลยนะคะกับจิตที่มีเหตุเกิดร่วมด้วยคือมีโลภะเกิดเป็นเหตุที่จะให้สภาพธรรมะนั้น มั่นคงสามารถที่จะทำให้งอกงามเจริญเติบโตไปได้ด้วยความติดข้องนั้น กับจิตที่ไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่มีโมหะไม่มีอะโลภะไม่มีอะโทสะไม่มีอะโมหะเกิดร่วมด้วยจิตไหนจะมีกำลังมากกว่ากัน คะ มีเหตุ จิตที่ไม่มีกำลังคือจิตที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยและขณะนี้ก็กำลังมีทั้งสองอย่าง คือมีทั้งจิตที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยเลยและมีจิตที่มีเหตุเกิดร่วมด้วย ขณะที่เห็น ขณะนี้ทุกคนมีนะคะ ทำไมเห็น คนตาบอดก็มี ซึ่งไม่เห็น เพราะฉะนั้นทำไมเห็นนะคะ กรรมที่ได้กระทำแล้วเนี่ยค่ะ เป็นปัจจัยทำให้มีรูปร่างกายทั่วทั้งตัวเนี่ยนะคะ แล้วก็ยังมีจักขุปสาทะ ขณะที่ เกิด เวลาที่มีการเห็นขณะนี้นะคะ ต้องมีจักขุปสาทะเกิด ถ้าไม่มีจักขุปสาทะเกิด การเห็นเกิดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อกรรมเป็นปัจจัยทำให้จักขุปสาทะเกิด จึงสามารถที่จะกระทบกับสิ่งที่ปรากฏทางตา เป็นอุปัติเหตุนะคะ เป็นขันธ์ที่เกิดขึ้นเพราะกรรมเป็นปัจจัย ไม่มีใครสามารถจะสร้างจิตสักขณะเดียวได้เลย แล้วก็จิตก็มีหลากหลาย และจิตแต่ละขณะก็เกิดเพราะเหตุปัจจัยต่างๆกันทั้งนั้น สำหรับจิตเห็นเนี่ยค่ะ ต้องเป็นอุปัติเหตุนะคะ คือหมายความว่าเป็นอุปัติ ที่ทำให้เกิดขึ้นเพราะกรรมเป็นปัจจัย คำว่าภพมีสองอย่าง กรรมภพกับอุปัติภพ กรรมภพได้แก่เจตนาเจตสิกนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อสำเร็จเป็นกรรมที่จะทำให้วิบากจิตเกิดขึ้น ขันธ์ที่เกิดเพราะกรรมภพ ขันธ์นั้นเป็นอุปัติภพ ที่กำลังเห็นเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นเพราะกรรม หลีกเลี่ยงไม่ได้ ยังไงยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ถ้ามีปัจจัยที่ให้เห็นเกิด เห็นก็ต้องเกิด เพราะฉะนั้นสำหรับกรรมที่ได้กระทำแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ผลเกิดขึ้น จิตที่เป็นผลนะคะ คือวิบากจิต ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาเลย เวลาที่เราพูดถึงเรื่องวิบากคือผลของกรรม ต้องรู้ว่าคือจิตและเจตสิก ซึ่งเกิดเพราะจิตเจตสิก ซึ่งได้กระทำกรรม ไม่ว่าจะเป็นกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมนะคะ จะเป็นปัจจัยให้จิตเห็นเกิดขึ้น เห็นสิ่งที่กำลังปรากฏโดยเลือกไม่ได้ จิตเห็นเมื่อเกิดขึ้นเพราะกรรมเป็นปัจจัย กรรมทั้งหลายเนี่ยค่ะ สามารถที่จะทำให้วิบากจิตเกิดขึ้น โดยไม่ต้องมีเหตุหนึ่งเหตุใดเกิดร่วมด้วยเลย เพราะฉะนั้น วิบากจิตที่เป็นผลของกรรมที่เห็นนะคะ ขณะนั้นเป็นอเหตุกะจิต คือยังไม่มีเหตุใดๆเกิดร่วมด้วย เพียงแต่ว่าถึงกาละที่กรรมใดจะให้ผลก็เป็นปัจจัยให้จิตที่เป็นภวังค์อยู่เรื่อยๆเนี่ยนะคะ สิ้นสุดกระแสภวังค์ โดยก่อนจะสิ้นสุดก็มีภวังคจลนะหนึ่งขณะ ต่อจากนั้นก็เป็นภวังคุปเฉทะ ซึ่งเป็นกระแสภวังค์สุดท้าย หรือจะชื่อว่าตัดกระแสของภวังค์ก็ได้ โดยกำลังของกรรมที่จะให้ผลทางตา เพราะฉะนั้นเมื่อภวังคุปเฉทะ ซึ่งเป็นวิบากจิตดับ ขณะต่อไปเป็นอะไรคะ คงไม่ลืม เพราะว่าคราวที่แล้วก็พูดกันมากเหลือเกินค่ะ เรื่องจิตที่เป็นวิถีจิตขณะแรก ถ้าเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกาย ไม่ใช่วิบาก เพราะว่าวิบากขณะนั้นเป็นภวังค์ที่ดับไปแล้ว และจิตต่อไปเนี่ยค่ะ เป็นกิริยาจิต ซึ่งเพียงแต่รู้ว่าอารมณ์กระทบ แต่ยังไม่เห็น ยังไม่ได้ยิน ยังไม่ได้กลิ่น ไม่ลิ้มรสนะคะ เพราะฉะนั้นจิตนี้ค่ะ ทำอาวัชนะกิจทางปัญจทวาร จึงชื่อว่าปัญจทวาราวัชนะจิต เป็นกิริยาจิต ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วย ยังไม่มีนะคะ วิถีจิตเนี่ยค่ะ ที่เป็นจิตที่มีเหตุเกิดร่วมด้วยก็มี ที่เป็นจิตที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยก็มี แต่เป็นวิถีจิตเพราะหมายความว่าไม่ใช่ปฏิสนธิจิต ไม่ใช่ภวังคจิต ไม่ใช่จุติจิต แต่เป็นการรู้อารมณ์ทางหนึ่งทางใด ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ นี่คือขณะนี้นะคะ ที่เราเรียนธรรมะเนี่ยค่ะ คือเราเรียนสภาพธรรมะที่มีจริงๆในขณะนี้ ให้เข้าใจว่าเป็นขณะจิตแต่ละขณะซึ่งไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคลใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็เป็นจิตประเภทต่างๆ โดยชาติ โดยภูมิ โดยเหตุ สำหรับจิตขณะแรกที่เป็นวิถีจิตก็ไม่มี เหตุเกิดร่วมด้วยเลย แต่เป็นกิริยาจิต เพราะฉะนั้นจะเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ไหมคะ อเหตุกะกิริยาจิต คือเรียกตามความเป็นจริงค่ะ ไม่ใช่ว่าเมื่อบัญญัติอย่างนี้แล้วเราก็ต้องไปจำไว้เฉยๆ แต่หมายความว่าเราสามารถที่จะเข้าใจว่าทำไมมีคำนี้นะคะ บัญญัติลักษณะของสภาพตามที่ขณะนั้นเป็นอย่างนั้น เพราะเหตุว่าเมื่อเป็นจิตที่เป็นวิถีจิตแรก และก็รู้อารมณ์ที่กระทบทวาร จึงเป็นอาวัชนะ และก็อาศัยทวาร จึงเป็นทวาราวัชนะ แล้วแต่ว่าจะเป็นทางตาหรือทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ถ้าเรียกรวมก็เป็นปัญจทวาราวัชนะ ถ้าแยกขณะที่เห็นก็เป็นจักขุทวาราวัชนะ ถ้าเป็นทางหูไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏทางตากระทบ ขณะนั้นก็เป็นโสตทวาราวัชนะนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่มีจริงๆในขณะนี้ ซึ่งก่อนเห็นก่อนได้ยินก่อนได้กลิ่นก่อนลิ้มรสก่อนรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส เป็นอเหตุกะจิต เริ่มรู้จักอเหตุกะจิตที่เป็นกิริยาจิตหนึ่งขณะ และก็ถ้าเป็นทางใจไม่ได้อาศัยตาหูจมูกลิ้นกาย คิดเนี่ยค่ะ คิดขึ้นมา ขณะนั้นไม่ใช่ภวังค์ เป็นวิถีจิตแรก แต่เพราะเหตุว่าไม่ได้อาศัยตาหูจมูกลิ้นกาย แต่อาศัย จิตที่ทำอาวัชนะกิจ คือรู้อารมณ์ที่กระทบในขณะนั้นนะคะ จึงเป็นมโนทวาราวัชนะจิต ทั้งสองจิตนี้เป็นอเหตุกะกิริยาจิต ถ้าพูดถึง อเหตุกะกิริยาจิต ทั้งหมดนะคะมีสามดวง แต่สำหรับบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยค่ะก็จะมีอเหตุกะกิริยาจิตเพียงสองดวงเท่านั้นคือปัญจทวาราวัชนะจิตกับมโนทวาราวัชนะจิต แต่อเหตุกะกิริยาทั้งหมดมีสามนะคะแต่เราจะยังไม่พูดถึงประเภทสุดท้ายซึ่งเป็นของพระอรหันต์เท่านั้นที่เป็นอเหตุกะกิริยา
อยากจะเรียนถามว่าปัญจทวาราวัชนจิตเนี่ยเขาเกิดขณะไหนเกิดก่อนหรือเกิดหลังหรืออย่างไรกับจักขุวิญญาณเกิด
ค่ะ ต้องทราบว่าขณะที่ไม่รู้อารมณ์ทางหนึ่งทางใดเลยมีไหมคะ มีขณะนั้นเป็นจิตหรือเปล่า เป็นจิตประเภทไหนคะ ภวังคจิต ขณะที่ไม่รู้อารมณ์ทางหนึ่งทางใดเลยมีจิตนะคะทำภวังคกิจดำรงภพชาติเกิดดับสืบต่อโดยไม่ได้อาศัยทวารหนึ่งทวารใดเกิดขึ้นรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่มีจิตที่กำลังทำภวังคกิจเป็นชาติอะไรคะ เป็นชาติวิบาก ภวังค์ต้องเป็นผลของกรรมนะคะเพราะว่าเป็นผลของกรรมเดียวกับปฏิสนธิจิตนี่ไม่ใช่จิตที่อาศัยทวารหนึ่งทวารใดเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่ เห็นอย่างเรากำลังเห็นเดี๋ยวนี้ เราไม่ได้รู้เลยถ้าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงแสดงว่าจิตที่อาศัยทวารหนึ่งทวารใดเกิดเป็นครั้งแรกชื่อว่าเป็นวิถีจิตแรกเพราะเหตุว่าที่ใช้คำว่าวิถีจิตหมายความว่าอาศัยทวารหนึ่งทวารใดเกิดสืบต่อรู้อารมณ์ที่กระทบทวารหนึ่งทวารใดโดยที่อารมณ์นั้นยังไม่ได้ดับไปถ้าเป็นรูปนะคะเช่นเสียงเนี่ยค่ะมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับสิบเจ็ดขณะ เพราะฉะนั้นเวลาที่วิถีจิตที่ได้ยินเสียงหรือรู้เสียงทางหูเกิดขึ้นไม่ใช่ขณะเดียวแต่จะมีหลายขณะเกิดดับสืบต่อจนกว่าเสียงดับเรียกว่าวาระหนึ่งวาระหนึ่งนะคะซึ่งเป็นโสตทวารวิถี